เรื่องของความกาว กาวแปะนี่แหละนะฮะกาว this is glue นี่แหละนะฮะ คือไอ้เรื่องความกาวที่ว่าเนี่ยเพราะว่า ผมซ่อมของเล่นมาสิบปีนะฮะมันก็เป็นมาสิบปีซึ่งเอาจริงๆมันคงเป็นมามากกว่านี้แล้วแหละนะฮะนั่นก็คือเรื่องความบ้ากาวเออความบ้ากาวคืออะไรอ่ะอาจจะสงสัยความบ้ากาวก็คือ เชื่อว่ากาวแม่งจะเยียวยาแม่งจะซ่อมแซมได้ทุกสิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อแปะไปครั้งที่หนึ่งแล้วมันหักกูก็แค่พอกเพิ่มเข้าไปอ้าวครั้งที่สองมันยังหัก กูก็พอกเพิ่มเข้าไปในครั้งที่สามนะฮะจนพอกพอกแม่งจนแบบว่าถ้าแม่งพอกทั้งตัวได้แม่งก็คงจะพอกไปแล้วแหละนะฮะแล้วแล้วไงพอว่ารู้ว่ามันไม่ได้จริงก็ส่งมาซ่อมนะฮะซึ่งอ่าหลายๆคนที่ซ่อมของเล่นก็จะบ่นกันเรื่องนี้ว่าโอ้โหจะพอกมาเลยนักหนาเพราะว่ามันต้องแซะไงแล้วมันทำให้อ่าเนื้อพลาสติกมันเสียเพราะไอ้กาวเนี่ยมันมันทำให้มันมันแข็งแล้วมันกรอบนะฮะ เนื้อพลาสติกมันก็จะเสียนะ อ่าบางทีมันแซะออกยากอ่ะไม่ใช่แค่เนื้อพลาสติกหรอกเนื้อเหล็กเนื้องงงาอะไรพวกนี้พวกระบบข้อตรงข้อต่อฟันเฟืองอะไรพวกมันพังหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น อย่าบ้ากาวนะอย่าบ้ากาวและกาวเนี่ยก็คือแบบมันมีหลายอย่างต้องศึกษามากซึ่งหลักๆผมจะใช้แค่ช้างกับร้อนกาวช้างกาวร้อนแค่นี้นะฮะ อ่าบางคนก็บอกให้ใช้ทามิยาซีเมนต์มันดีอ่ะมันจะแบบเชื่อมพลาสติกอะไรพวกนี้นะ คือมันมีคนที่มันใช้ได้นะเออก็มีมันก็มีคนที่เขาเขาแปะแล้วมันก็ติดแล้วเขาก็งอแล้วมันก็ไม่หักจริงๆนะฮะแต่ไม่ใช่ผม <laughs> ไม่ใช่ผมจริงเพราะผมแปะแล้วก็ยังหักนะฮะไออะไรนะข้อต่อเซย่าไอไอเดือยมันจะเป็นตัว C ใช่ป่ะมันจะเป็นแบบระบบฐานยุบอะ C ที่มันต้องกดเข้าไปแล้วมันจะงืดกอกอ่ะพอมันหักเนี่ย เขาก็แค่อ่าป้ายเขาบอกป้ายแค่ซีเมนต์อะแล้วมันก็งืดกอกงืดกอกได้ตลอดเลยซึ่งผมทำไม่ได้เว้ยผมแม่งต้องแทงเหล็กลงไปช่วยมันถึงจะอยู่ได้นะฮะคือผมไม่สามารถจริงอันนี้นะฮะ ซึ่งมันมันก็คงจะแล้วแต่แล้วแต่คนนะนะ เพราะว่า อ่าอย่างที่บอกว่าบางคนมันใช้ได้เพราะฉะนั้นคือถ้าใครอยากลองก็เอาไปลองได้แต่ว่า สิ่งสำคัญเลยก็คือครั้งเดียวพอพอถ้าหักแล้วก็คือหยุดเลยถ้ามันไม่อยู่ก็คือไม่อยู่แล้วนะฮะจะไปพอกให้หนาวัวตายควายล้มมันก็หักนะฮะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ทำคลิปแล้วนะผมก็ทำคลิปแล้วผมก็โพสต์รีโพสต์อยู่เป็นระยะระยะนะฮะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับกาวความกาวและอย่าบ้ากาวนะฮะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะ อยากจะแบบให้ให้มันมีให้มันมีหนังสืออธิบายเกี่ยวกับเรื่องกาวโดยละเอียดเลยนะ ซึ่งแล้วทำไมมึงไม่ทำล่ะก็กูทำคลิปแล้วไงกูทำคลิปแล้วก็แม่งไม่ดูกันแน่ นะเพราะฉะนั้นนะฮะ หาข้อมูลกันนิดนึงอย่างที่บอกว่าถ้าจะเล่นเนี่ยคือต้องรู้รู้นิดนึงนะฮะรู้นิดนึงเราจะได้ไม่ประพฤติผิดในกาวนะฮะ ถ้าประพฤติผิดในกาวเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะฮะอยากให้ออกหนังสือกาวมากาวสูตราเลยนะว่ากาวอะไรมันใช้ยังไงอะไรยังไงยังไงได้แค่ไหนบ้างนะฮะ คือน้ำกาวเนี่ยต้องสังเกตด้วยนะต้องสังเกตน้ำกาวด้วยนะอย่างไอ้กาวกาวช้างกาวร้อนเนี่ย มันจะดีที่สุดตอนที่แบบพอเพิ่งเปิดแล้วแม่งไหลแบบโอ้โหแม่งไหลเป็นน้ำอ่ะไหลจนอันตรายอ่ะเพราะอะไรอันตรายเพราะอะไรเพราะบางทีแบบเราไม่รู้เว้ยมันด้วยความที่มันเหลวจัดนะบางทีบีบไปปิดนึงเนี่ยแม่งไหลฟืดบ่อยมากที่แม่งไหลแล้วแม่งเข้าซอกเว้ยพอเข้าซอกเป็นไงล่ะโอ้โหจุดขยับกูแข็งเลยชิบหายเลยบางตัวเจ๊งพังบางอันก็แซะได้ก็รอดไปนะฮะเพราะนั้นต้องต้องระวังน้ำกาวด้วยนะและไอ้กาวช้างกาวร้อนเนี่ยพอมันเริ่มมันเริ่มตึงเดือดเนี่ยไอ้ความแข็งแกร่งของมันเนี่ยมันจะเริ่มไอ้นี่แหละมันจะเริ่ม drop ลงนะฮะมันจะไม่ทนทานแล้วนะฮะ อ๋อมีนี่อันหนึ่งที่ก็ค่อนข้างดีกาวอีพ็อกซี่แต่ว่ากาวอีพ็อกซี่ด้วยความที่มันต้องผสมส่วนใหญ่มันจะเป็น part เอ บี ใช่ป่ะผสมแล้วแบบผสมใช้นิดเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้นะฮะมันต้องแบบไอ้พวกนี้มันมันเหมือนกับกาวโป๊อ่ะเพราะนั้นคือมันเอาไว้พอกนะฮะมันเอาไว้พอกเพราะฉะนั้นมันต้องหนามันจะต้องหนาอ่ะแต่ว่าที่สุดแล้วนะฮะอย่างที่เคยอธิบายไปในหลายๆครั้งอีกเช่นกันว่าว่า อ่า ไอ้กาวอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้นะมันใช้ได้ดีกับกับ อะไรก็ตามที่ไม่ได้มีแรงหูแก้วหักเราต่อได้เพราะอะไรเพราะว่าหน้าที่ของหูแก้วก็คือเราแค่จับแล้วก็ยกใช่ไหมฮะเราไม่จำเป็นต้องจับแล้วก็ง้างแล้วก็บิดแล้วค่อยแดกอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่นะฮะขออนุญาตขอโทษทีพูดหยาบ แต่ว่าของเล่นจุดขยับที่มันหักข้อต่อที่มันหักนะฮะพอแค่ต่อกาวเฉยๆโอ้ต่อแล้วไม่เห็นอยู่เลยจะไปอยู่ได้ไงล่ะไอ้ห่าก็ต่อปุ๊บมึงมึงนอกจาก มึงต้องยกขึ้นเอาลงแถมต้องบิดอย่างนี้อีกบิดอย่างนี้อีกบางคนแม่งบิดไปข้างแล้วบิดขึ้นอย่างนี้ด้วยโอ้โห สามร้อยหกสิบองศาทำก็ทำแม่งทุกอย่างไม่หักทนไหวหรอ มันไม่แปลกนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรนี่มีเพื่อนบอกเพื่อนมีหลานบอกหลานมีลูกบอกลูกมีเพื่อนฝูงกี่คนนะพอเจอหน้ากันถามมันเลยนะฮะว่าเฮ้ย มึงประพฤติผิดในกาวหรือเปล่า มึงรู้เรื่องกาวป่ะ ถามมันเลยนะถ้าไม่รู้นี่อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อ้าวจบแล้วเหรอวะเรื่องกาวอ่ะนี่แหละฮะวันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องกาวที่อยากอยากให้รู้อยากให้ระวังนะฮะเพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะ คือเราไม่รู้แล้วเราก็ไปอัดไปพอกเนี่ยแล้วพอซ่อมอ่ะมันจะแพงกว่าคือสมมุติว่าหักแล้วเพิ่งหักปุ๊บแล้วส่งซ่อมเลยอย่างเงี้ย มันจะง่ายแล้วมันจะถูกกว่าถูกกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอพอกมาอย่างที่บอกมันต้องแซะมันต้องแงะมันต้องงัดอ่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้มันเสียเวลาไอ้ตรงเนี้ยไปหนึ่งแล้วแล้วแล้วถ้ามันแบบมันฝังอ่ะมันแน่นมากงัดแงะอะไรพวกเนี้ยบางทีถ้ามันอยู่ด้านในอ่ะประกอบคืนไปมันไม่เห็นก็โอเคแต่ถ้ามันทะลักมาข้างนอกมันต้องงัดต้องแงะต้องแซะแล้วสุดท้ายมันก็เป็นรอยฮะมันก็ต้องซ่อม คือไม่อยากให้จ่ายเงินแพงกันอ่ะรู้ว่าเศรษฐกิจมันมัน คือช่วงนี้เงินทองมันฝืดเคืองนะ ถ้าอะไรที่มันมันไม่ไม่อยากให้มันจ่ายเวอร์ไม่อยากให้มันฟุ่มเฟือยอ่ะถ้ามันลดได้ก็อยากให้มันลดนะฮะก็อยากให้ให้มันถูกที่สุดกันนะฮะ